เอาบุ๋ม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 โอ้ยน้ำเย็นจริงเลยโอ้ยทุกคนตอนนี้ผมกำลังเล่นน้ำอยู่เนี่ยโอ้โหดูดินี่สบายจังเลยโอ้โห คือบอกได้เลยว่าน้ำตรงนี้เนี่ยโคตรเย็นเลยนะครับทุกคนนะเพราะว่าไอ้เจ้ายักษ์มันเราใส่น้ำแข็งแล้วก็เอามาเททิ้งอะไรก็ไม่รู้ของมันเนี่ยเราก็เลยเล่นซะโอ้โหบุ๋มบุ๋มบุ๋มนี่ โอ้ยสบายจังเลยฮ่าฮ่าฮ่าเอาสวัสดีครับทุกคนเป็นไงกันบ้างเอ่ยฮะตอนนี้กำลังทำอะไรกันอยู่เอ่ยแหมบางคนก็ยังไม่ตื่นใช่ไหมอย่าเริ่มตื่นกันได้แล้วนะวันนี้เจ้าจิ๋วมาแล้วเข้าใจไหมเจ้าจิ๋วกับเจ้ายักษ์มาแล้วทุกคนเอ๊บอกให้ตื่นบอกให้ตื่นก็ทำไมไม่ตื่นเนี่ยฮะต้องฟาดซะแล้ว นี่แน่นี่แน่ทำไมไม่ตื่นเอ้ยเล่นน้ำต่อแล้วกันไม่ปลุกต่อแล้วโอ้โหเอ้ยแย่จริงเลยโอ้โหเป็นไงตอนนี้ผมกำลังเล่นน้ำแบบอย่างเมามันอันนี้มันเป็นแก้วน้ำหกของเจ้ายักษ์นะครับทุกคนเห็นไหมเนี่ยเออแล้วแบบมันไหลไม่หยุดเลยทุกคนเออดีว่ะแก้วน้ำ infinity โอเคเดี๋ยวเข้าไปเล่นต่อแล้วกันทุกคนโอ้โหสนุกโอ้โห ว่ายน้ำเข้าไปยากมากเลยทุกคนดูดิมันไหลออกมาเนี่ย
น้อย
เออปุ๊บปุ๊บปุ๊บเฮ้ยเจ็บเฮ้ยเจ็บเฮ้ย
จะจะ โอ้ย ไอ้เจ้าจิ๋ว
อะไร
แกมาทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยฉันเล่นน้ำอยู่อะไรของแกเนี่ยจะมาทำอะไรเนี่ย
เฮ้ยฉันจะมาทำความสะอาดแกจะมาเล่นอย่างนี้ได้ไงเนี่ย
ทำ เอ้ยทำความสะอาดอะไรของแกฉันกำลังเล่นอยู่ค่อยวันทำวันหลังก็ได้
โอ้ยนี่มันแก้วน้ำฉันมันเปียกพรมหมดแล้วออกไป
โอ้โห เฮ้ยโอ้โหฉันขอเล่นนิดนึงดิฉันกำลังเย็นสบายเลยโอ้ได้ได้ได้โอ้โหแกจะใจร้ายขี้งกเกินไปแล้วเนี่ยแค่เล่นน้ำโอ้โหแล้วแกจะไปทำความสะอาดยังไงเนี่ยโอ้โหอย่าบอกนะอันนั้นไม้ม็อบของแกเนี่ย
ออกไป ใช่ฉันจะเอาฟาดหัวแกแทนเนี่ยฮะ
เดี๋ยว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 อย่าไม่ต้องเอามาฟาดหัวฉันเอาไปฟาดอันนู้นเลยไม่ต้องมาฟาดหัวฉันฟาดน้ำให้มันแห้งไปเลยโอ้โหเอ้ยแกเนี่ยอะไรนักหนาก็ไม่รู้
โอ้ยแกนั่นแหละ
อะไรเนี่ยเอา
ไปกลับบ้านไปฉันจะทำความสะอาด
อุ้ย ดูดิทุกคนเราเล่นน้ำนิดเล่นน้ำหน่อยก็ไม่ได้ให้ตายเถอะโอ้กลับบ้านแล้วก็ได้อะไรเดี๋ยวโอ้โหมาเกี้ยวกาดเลยแต่เช้าเลยทุกคนเออทุกคนคิดเหมือนผมหรือเปล่าเฮ้ยแล้วเรากลับบ้านกันเลยดีกว่าแล้วก็หาอะไรทำดีกว่าแล้วก็ตอนนี้แบบเปียกมากเลยทุกคนเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนเสื้อผ้าสักหน่อยหนึ่งละกันเฮ้ยจิ๊บปุ๊บนี่โอเคเปลี่ยนเสื้อผ้าแล้ว <laughs> ก็เสื้อผ้าก็จะมีแต่แบบเดิมนะเพราะว่าอันนี้มันเป็น skin นะครับทุกคนนะถ้าเปลี่ยนเสื้อผ้าได้นี่จะเป็นอะไรที่ดีมากเลยทุกคนเออเฮ้ยวันนี้มันวันอะไรกันแน่นะเนี่ยดูดิเออวันนี้วันจันทร์งั้นเหรอวันจันทร์ที่เท่าไหร่อ่ะสิบหกเหรอสิบหกนี่เหมือนคุ้นๆน่ะเหมือนเคยได้ยินสักอะไรสักอย่างนะสิบหกเหรอเอออ๋อเออว่ะจะว่าไปวันนี้วันที่สิบหกพฤษภานี่ว่าเป็นวันเกิดของเจ้ายักษ์ทุกคนเออว่ะวันนี้เป็นวันเกิดของเจ้ายักษ์อะทุกคนเฮ้ยเอ้ยทุกคนก็อย่าลืมอวยพรให้เจ้ายักษ์ก่อนละกันแต่วันเนี้ยผมจะไม่อวยพรเจ้ายักษ์เว้ยแต่เราจะมาแกล้งมันในวันเกิดเพราะว่าวันเกิดมันต้องมีความสุขมากๆใช่ป่ะแต่เรายอมไม่ได้ไงทุกคนเออแล้วก็ต้องหาวิธีกวนมันให้มันแบบเออคิดมากหรือว่าให้มันแบบหัวร้อนไงทุกคนเออดีกว่า <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวเราหาวิธีแกล้งมันดีกว่าไหมเออดูซิในบ้านเรามีอะไรหรือเปล่าในตู้เย็นมีเนื้ออยู่สี่ชิ้นแล้วก็ไมโครเวฟ มันจะไม่มีอะไรเลยนะแล้วก็มีอะไรไหมเออเอ้ยนี่มันตุ๊กตาปิกาจูนี่หว่า เฮ้ยทุกคนดูนี่ดิแค่เฮ้ยเราเอาตุ๊กตาปิกาจูมาให้เจ้ายักษ์ดีกว่าไหมเออเป็นของขวัญวันเกิดของมันแล้วก็เราจะแบบว่านี่เจ้ายักษ์วันนี้วันเกิดของแกใช่ไหมฉันจะเอาของขวัญมาให้เออแล้วเจ้ายักษ์มันก็จะดีใจถูกปะเออพอเจ้ายักษ์มันดีใจใช่ปะแล้วเราก็บอกว่าเฮ้ยฉันล้อเล่นนะฉันไม่ให้แกหรอกวายปิกาจูของฉันแล้วฉันก็วิ่งหนีเอออะไรแบบนี้ดีกว่าทุกคนไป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 เดี๋ยวเราไปหาเจ้ายักษ์ดีกว่าเราก็ไปแกล้งมันดีกว่าฮ่าฮ่าเราจะยอมให้มันมีความสุขไม่ได้เอ๊ะแต่จะว่าไปวันนี้มันวันเกิดทำไมมันเออไม่จัดงานเลี้ยงวะเนี่ยหรือว่ายังไงวะเออเอาไว้ไปถามเจ้ายักษ์ดีกว่าว่ามันจะทำอะไรกันแน่ทุกคนคือปกติคนที่มีงานวันเกิดมันต้องจัดงานเลี้ยงไม่ใช่หรอต้องมีแบบเอ่อพวกของขวัญพวกอะไรอย่างเงี้ยพวกไฟพวกอะไรแบบเนี้ยเออเหมือนบ้านเจ้ายักษ์มันจะไม่มีเลยทุกคนเออช่างมันละกันเนี่ยเราเข้าไปกวนมันดีกว่าเดี๋ยวเราถามมันด้วยละกันว่าทำไมมันไม่จัดงานวันเกิดที่บ้านมันเหรอเอเฮ้เจ้ายักษ์เจ้ายักษ์จะมีอะไรจะบอก
อะไร
เอ้นี่ดิคือวันนี้วันเกิดของแกหรือเปล่า
เออใช่ทำไมมีอะไร
เฮ้ยใช่เหรอแก
ฮะทำไม
งั้นเออสุขสันต์วันเกิดนะเจ้ายักษ์นี่ของขวัญของแก
ไหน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 
นี่ไงเป็นไงเป็นไงนี่ไอ้เจ้าตัวเล็กนี่เห็นไหมเนี่ย
โอ้ น่ารัก
นี่เดี๋ยว
โอ้
ถึงมันจะเล็กไปหน่อยแต่มันก็เป็นของขวัญของแกเลยนะเว้ยเดี๋ยวแป๊บนึงปุ๊บโอเคแล้วก็เออทำไมวันนี้แกไม่จัดงานเลี้ยงวันเกิดอ่ะ
อ๋อวันนี้เพื่อนฉันจะมารับอ่ะแล้วก็ไปฉลองวันเกิดข้างนอก
โอ้โห แล้วทำไมแกไม่จัดงานวันเกิดในบ้านวะเนี่ยฉันจะได้กินของฟรีซะหน่อยแล้วถ้าแกไปทำข้างนอกแล้วฉันจะกินอะไรเนี่ยโอ้โหเสียใจว่ะโอ้โหเจ้ายักษ์เอ้ย
แกก็ไปหาอะไรกินเองสิ
โอ้โหเอ้ยเอาโอเคโอเคอ่ะเดี๋ยวอ่ะเดี๋ยวของเดี๋ยวฉันจะให้นะปุ๊บนี่นี่นี่แล้วก็จึ๊บ เฮ้ใช่ไหมแกหรอก
เอ้
วาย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 โอเคดีแล้วโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะตาย
ยอะไรวะนี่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 
โอ้ยโอ้ยโอ้ยทุกคนดีแล้วโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แก ฉันก็นึกว่าแกจะมาดีนี่แหละนี่แหละ
อะไรอะไรของแกฉันไม่ให้แกหรอกเว้ยฉันไม่ให้แกมีความสุขหรอกฉันไม่อยากให้แกมีความสุขกันมาเกิดเว้ย
นี่แหละ นี่แหละ เฮ้
นี่แน่ฉันอิจฉาเฮ้ยทุกคนฮ่าฮ่าฮ่า
ย ฉันรำคาญแก
เฮ้ยเป็นไงล่ะทุกคน <laughs> คือตอนนี้เจ้ายักษ์หัวร้อนแล้วมาทุกคนฮ่าฮ่าแม่เราแค่หยิบตุ๊กตามาเองทุกคนนะหูยเฮ้ยทุกคนเป็นไงคือสงสัยว่ามันอยากจะได้ตุ๊กตานี้จริงว่ะทุกคนโอ้โหโอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราไปหาอย่างอื่นแกล้งมันต่อละกันทุกคนนะการวันเกิดของเราต้องแกล้งมันเยอะๆทุกคนเพื่อที่มันจะได้ไม่มีความสุขในวันเกิดทุกคนนะเออมันจะได้แบบซึมๆแล้วไปหาเพื่อนมันมันจะได้ไม่มีความสุขงานปาร์ตี้มันจะได้แบบล่มจมไงเออโอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปหาของแกล้งมันดีกว่านะครับทุกคนนะผมว่าน่าจะมีอะไรขายที่ร้านลุงนะเนี่ยเออเดี๋ยวเราไปซื้อปืน sniper ไปยิงมันก็ได้นะทุกคนนะเออว่าใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเราไปเอาเงินก่อนละกันแล้วก็ซื้อปืนไปยิงมันดีกว่าทุกคนฮ่าฮ่าโอเคปุ๊บแล้วก็จอดจอดจอดโอเคแล้วก็ปุ๊บเฮ้เดี๋ยวเราเอาเงินทั้งหมดเอาโอเคปะสักประมาณนี้พอละเออเงินเรายิ่งไม่ค่อยจะมีของแกล้งมันเอาแบบพอดีพอดีก่อนละกันทุกคนนะไม่ต้องเอาเยอะ <laughs> เรายิ่งไม่ค่อยจะมีเงินเท่าไหร่ทุกคนโอเคไปเดี๋ยวเราไปร้านลุงกันเลยดีกว่าอ่าโอเค ทุกคนตอนนี้เราก็มาถึงร้านลุงแล้วเดี๋ยวดูนี่ว่าวันนี้ร้านลุงมีอะไรขายเออว่าจะว่าไปเราบอกว่าจะไม่ซื้อของร้านลุงแล้วนี่ว่าเออลืมๆมันไปก่อนละกันทุกคนนะเพราะว่าตอนนี้จำเป็นมากมันมีอยู่ร้านเดียวทุกคนดูดิทั้งพื้นที่มีอยู่ร้านเดียวเนี่ยร้านลุงคนเดียวเลยทุกคนโอเคเออลุงครับผมขอซื้อของหน่อยนะมีอะไรเล่นหรือเปล่านะเออว่ะจะว่าไปมียาพิษด้วยดีกว่าโอเคซื้อไปสักเออสองอันละกันทุกคนโอเคแล้วก็ซื้ออะไรอีกดีนะเออผมว่าผมซื้อ sniper ดีกว่าแค่ โอ้อุ้ยจะว่าไปร้านลุงดูดิมีเค้กขายด้วยว่ะแต่เราไม่ซื้อซื้อซื้อไปสักอันหนึ่งแล้วกันแล้วก็เอาไปกินแบบกินโชว์เจ้ายักษ์ <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวเราไปแกล้งเจ้ายักษ์ดีกว่าเว้ยไอ้เจ้ายักษ์อยู่ไหนวะเนี่ยอุ้ยมันน่าจะอยู่ไหนวะเนี่ยเดี๋ยวดูก่อนดูก่อนเออสังเกตดูปุ๊บอีเฮ้ยทุกคนเหมือนว่าเจ้ายักษ์มันอยู่ในครัวว่ะทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวปุ๊บแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอายาพิษไปปาใส่มันนะครับทุกคนนะนี่เพื่อแกล้งมันปุ๊บปุ๊บแล้วก็เล็งดีๆเล็งดีๆเอ๊ะนั่นนั่นแหมแล้วก็เบรกปุ๊บแล้วก็ปิ้วโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยโดนตัวเองโดนตัวเองเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยเราต้องลงรถแล้วปาว่ะทุกคนโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บโอ้ยจะตายแล้วเนี่ยโอ้ยโอ้โห โคตรนานเลยสามสิบวิไอ้ตายเถอะโอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเราไปจอดตรงนี้ก่อนแล้วกันอุ้ยทุกคนแล้วปาใส่ตัวเองเฉยเลยให้ตายเถอะเราต้องลงรถแล้วปาละมั้งมันถึงจะได้เอ้ยโอเคทุกคนเจ็บมากเลยโอ้โหพิษดันโดนตัวเองซะงั้นให้ตายเถอะโอเคเดี๋ยวเราเอาไปปาใส่มันแล้วก็ลงรถก่อนแล้วค่อยปาแล้วกันทุกคนเอ้ยโอ้ยมันกำลังทำอะไรเนี่ยโอ้โหทำอาหารอย่างเบามาเลยเหรอเจ้ายักษ์แหม มีทำอาหารกินเล่นซะด้วยนะอ่าเดี๋ยวเรามาปาใส่มันเลยดีกว่านะครับทุกคนนะเดินเข้าไปใกล้แล้วก็โดดปาปุ๊บดีแน่ไงก็โดน
โอ๊ยโอ๊ยอะไรเนี่ย
นี่ไงโดนแล้วทุกคน นี่แน่ <laughs> ไปละโว้ยไปละโว้ยว้า
โอ๊ยไอ้เจ้าเจียวแกมาแกล้งฉันทำไมนักหนาเนี่ย
ไปละโว้ยไปละโว้ย
ไปไหนก็ไปเลยนะ
เอ้ ยแผนเราสำเร็จมาทุกคน
เฮ้ยฉันจะหักขาแก
ไปละโว้ยไปละโว้ยไปละโว้ยโอ้ยเดี๋ยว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 โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เฮ้ยเหยียบหัวเหยียบหัว เฮ้ย
โอ้ยทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวดีไงเรามีปืนเรามีปืนฮะ
เอ๊ะ เอ้ยเจ็บ
เดี๋ยวจะยิงปืนใส่มันทุกคนนี่แน่แล้วก็โป้งไปเลยเอ้ยไม่โดนไม่โดนไม่โดน
ไอ้มาหน่อยไปละมา
เออเอาดิหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อนทุกคนหนีก่อน
มาเด้ แกนี่มันน่ารำคาญชะมัด เอาไว้เดี๋ยวเด้
อะไร
ฉันจะนวดแกด้วยหมัดเธอดูนะ
มาดิมาดิแกเข้ามาดิแกเข้ามาดิโอ้ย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 
เอาเด้เอาเด้เอาเด้นี่จะนวดแกด้วยหมัดเธอดู
โอ้ย
เอาเด้
โคตรเจ็บเลย
เอาเด้
เฮ้ยอะไรของแกเนี่ยกลับไปทำอาหารสิส้มของแกน่าจะไหม้แล้วมั้งเนี่ยเจ้ายักษ์เดี๋ยว
โอ้ยจะทำอะไรก็เรื่องของฉันเถอะแกไปไหนก็ไป
ดีแน่ดีแน่ จะดีแล้วจะดีแล้วกลับบ้านแล้ว
น่ารำคาญ
ทุกคน เดี๋ยวทำไมยิงไม่โดนหรือไม่ได้ยิงไปโคตรหลายนัดเลยทุกคนโอเคเราจะเข้าไปใกล้มันอีกรอบนึงแล้วก็ยิงมันนะครับทุกคนนะต้องยิงจะจ่อถึงจะโดนทุกคนเออโอ้โหมันกำลังทำซุปอย่างเบามาเลยทุกคนนี่นี่ต้องโดนแล้วต้องโดนแล้วโอ้ยปุ๊บปุ๊บ ไปโดน ทำไมยิงบนนี้ไม่โดนวะเนี่ยโอ้โหเสียวฟรีให้ตายเถอะโอ้ยโอ้ยเซ็งจริงเลยเฮ้เจ้ายักษ์เจ้ายักษ์นี่ฉันมีอะไรจะบอกฉันมีอะไรจะบอกดูนี่นะดูนี่นะ
อะไร
ดูนี่นะ อุ้ยเค้กอร่อยมากเลยอ่ะโอ้ยเค้กก็อร่อยเลย <laughs> วายไม่มีเพื่อนกินด้วยวายวายวาย
โอ้ยแกเลิกไปยุ่งกับฉันสักทีไปไหนก็ไปไป
วาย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  ทุกคนดูดิ
น่ารำคาญแกเนี่ย
มันแบบเศร้าหงอยมากเลยทุกคนตอนนี้คือแบบเพื่อนมันไม่มารับสักทีวะเนี่ยฮะเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยทุกคนเออเดี๋ยวเรากลับบ้านไปดีกว่าทุกคนนะค่อยมาถามมันละกันเฮ้ยทุกคนคือตอนนี้มันก็นานแล้วนะทำไมเพื่อนไอ้เจ้ายักษ์มันไม่มารับสักทีวะเนี่ยคือตอนที่เราแกล้งมันอ่ะยังหกโมงเย็นอยู่เลยตอนนี้มันสามทุ่มแล้วทำไมมันไม่มารับสักทีวะเนี่ยหรือว่ามันเบี้ยวนัดหรือเปล่าเออว่ะก็น่าสงสารเจ้ายักษ์ก็เดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวเราเข้าไปถามมันดีกว่าว่าทำไมเพื่อนมันไม่มารับสักทีอะทุกคนนะเออทุกคนไปทุกคนเดี๋ยวเราไปถามเจ้ายักษ์ดีกว่าเอ้ยแมนแมนแมนโอเคเฮ้เจ้ายักษ์เจ้ายักษ์
เฮ้ย อะไร
ทำอะไรอยู่เนี่ย
อ่า ไม่รู้
เอ้าให้ตายเถอะแล้วทำไมเพื่อนแกไม่มารับสักทีเดียวเห็นบอกอย่างดีเลยว่าเพื่อนจะมารับไม่ใช่เหรอ
เออน่าจะยกเลิกไปแล้วแหละ
เอ้าให้ตายเถอะเพื่อนภาษาอะไรวะเนี่ยมายกลงยกเลิกเฉย
ฉันก็ไม่รู้ข้องเขาเหมือนกัน
โอ ย แกนี่มันน่าสงสารจริงๆเลยนะโอเคโอเคเดี๋ยวฉันกลับบ้านก่อนละกันโอ้ยน่าสงสารจริงเลยแกก็ไปนอนพักซะนะโอเคทุกคนโอ้โหไอ้เจ้ายักษ์ก็น่าสงสารเลยทุกคนเออน่าสงสารมากเลยทุกคนเห็นทีเราต้องทำอะไรสักอย่างละมั้งผมว่านะคือตอนแรกอะว่าจะทำให้เจ้ายักษ์แบบมันเสียใจแล้วค่อยไปดีใจทีหลังอะไรแบบเนี้ยแต่ตอนนี้เพื่อนมันไม่มารับแล้วทุกคนเออผมว่าผมต้องทำอะไรสักอย่างหรอทุกคนนะโอเคไปเดี๋ยวเรากลับไปเอาเงินแล้วก็ไปทำอะไรสักอย่างดีกว่าทุกคนนะเอตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้แล้วก็ตรงนี้อ่าทุกคนตอนนี้เราเสร็จแล้วโอ้โหดูดิอันนี้คือแบบเราทำเองเลยนะเว้ยทุกคนเห็นปะคือเค้กสามชั้นนะครับทุกคนเพราะว่าเจ้ายักษ์มันตัวใหญ่มันต้องกินแป๊บเดียวหมดแน่ๆเลยถ้าเราเอาเล็กมานะครับทุกคนแล้วก็ของขวัญเพียบเลยทุกคนดูดิดิโอ้โหยังเยอะหืมแล้วก็ตัวนี้โอเคอันนี้คือของขวัญหลักแล้วกันนี่ทุกคนป้าเดี๋ยวเราลงไปเรียกมันดีกว่านะครับทุกคนเพื่อที่จะเซอร์ไพรส์วันเกิดมันนะครับทุกคนนะเดี๋ยวเราลงไปข้างล่างดีกว่าดีไปตามมันไปตามมันเร็วโอ้โหเหนื่อยเนี่ยบอกได้เลยกูจะขนมาขนาดนี้ได้เฮ้ยเจ้ายักษ์ทำอะไรอยู่เนี่ยนี่นี่ฉันมีอะไรจะบอกมานี่มานี่หน่อยมานี่หน่อยตามมาหน่อย
อือฮึ โอ้ย ทำไมทำไม
เนี่ยตรงนั้นมันมีอะไรก็ไม่รู้ว่าน่ากลัวมากเลยเนี่ยแกมาดูให้ฉันหน่อยสิเร็วเร็วเร็วตามมาทางนี้ทางนี้เลยทางนี้เลยทางนี้เลยนี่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 
ไหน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  อ๋อ
นี่
ไปไปไป
เดี๋ยวแกขึ้นไปบนโต๊ะอาหารเลยนะมันอยู่บนโต๊ะอาหารน่ะตัวอะไรก็ไม่รู้น่ากลัวมากเลย
โอเคโอเคโอเค ฮะ
นี่แป๊บนึงเดี๋ยวฉันขึ้นไปก่อนเฮ้ยเฮ้ยกูจะขึ้นไปถึงโคตรสูงเลยตายเถอะเฮ้ยเป็นไงนี่สุขสันต์วันเกิดนะเจ้ายักษ์ฮ่าฮ่าเป็นไงล่ะถึงแกไม่มีเพื่อนมารับก็เถอะแต่ฉันจัดงานวันเกิดให้ก็แล้วกันเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
เฮ้ย โห เค้กเยอะมาก
นี่นี่ อ่านี่ของขวัญแกเอาไปเลยอ่ะฉันให้แกแล้วก็แล้วกันโอ้โหเอ้ย
ไหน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  โอ้
เฮ้ยทุกคนดูดิคือมันน่าสงสารมากเลยเว้ยทุกคนผมก็เลยแบบอ่าสุขสันต์วันเกิดมาเลยแล้วกันแล้วก็ทุกคนผมบอกได้เลยอย่างหนึ่ง เราหมดตัวแล้วเราไม่เหลืออะไรสักบาทแล้วทุกคนดูดิ้
โอ
เงินในตัวเรามีอยู่แค่นี้สุดท้ายแล้วทุกคน ยังเซ็งเลยเป็นไงบ้างเป็นไงบ้าง
เฮ้ย ชนโคกเปล่า
ฉันโคกอะไรสุขสันต์วันเกิดนี่แกมีอะไรจะพูดหรือเปล่าฮะ
อ่าถึงแกจะเฮดพีดีฉันนะนะแต่ฉันก็ไม่หายโกรธแกหรอกวีรกรรมเยอะแยะที่แกสร้างมามันไม่ลบล้างแค่นี้หรอก
เฮ้ย อะไรวะเนี่ยฉันทำอุตส่าห์ทำเค้กวันเกิดให้เลยนะเว้ยโอ้โหก้อนเบลเลอร์เนี่ยให้ตายเถอะโอ้โหเอ้ยโอ้ทุกคน
จะจับแกมัดกับหนังยางแล้วก็ไปต้ม
อะไรวะเนี่ยโอ้โหทุกคนอย่าลืมไป เอช บี ดี ไอ้เจ้ายักษ์ด้วยนะครับเนาะใต้คลิปนี้เลยอย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะทุกคนสำหรับคลิปนี้พวกพี่สองคนขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย
ทุกคนเราจะหั่นในเจ้าเจียวกันฉันเค้ก
อย่า อย่าเอาหั่นเค้กสิเอาหั่นเค้กไม่ใช่หั่นฉัน
หั่นแก
ไม่
ฉัน